ยายจ๋า
ยายยายเอ้ย
ยายอยู่ไหนจ๊ะยาย
ยาย อ่ะ เดินหน้าเลยครับเดินหน้าเลิกตอนนี้ถึง2 โมงครึ่งนะครับผม เลิกก็หมด2 โมงครึ่งนะ
ต่อเขาสาวผิวขาวหน้าตาคงสนใจ ขึ้นแต่เราเหงาตอนเดินไป อายุแกได้เอาไว้จับพอดี ก็ดู เรื่องกายละทั้งแถวเรียงลายไม้ไปดูของดี ลมหนาวก็พัดในยามราตรีเอเวนโยวีก็ออกมาที่แค่เรา ชีวิตจะแหลมนั้นนา เสียงเพลงย้อนเรา ฟังแกเราห้ามเลยเราแกสู้ทนทำและเก็บกำมาหลายปี แต่ทุกคืนต้องมายืนละเลงอะไรรำทำเพลงด้วยจังหวะดี ยังไงเราใส่เอวก็มีซ้ายที่ขวาที่จะคนละที่สไตล์ โอ้ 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 ละนา บัดนี้ยายแหลมแก่แล้ว ผมยาวสีขาวเก่าจัง เรียวแรงเบารังมีลูกคอยหน้าพัดที่เอาใจ เป็นนาทีที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ ถ้าดับใจกันเร็วแล้วสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพันโท
อยู่กับจานไก่ พญายม เขาคนนี้ โซโล่กีตาร์ตั้งแต่เด็ก เขาเกิดมาก็เพื่อจะฆ่า
ค่าอะไร
หลังล็อกกีตาร์
เองว่า บัดนี้ยายแหลมแก่แล้ว
แก่เหลา
ผมยาวสีขาวเก่าจัง
เก่า
บ่เรียวแรงเบารักลูกคอยนางก็พัดที่เอาใจ10 นาทีที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตแล้วหาลูกกันไม่ได้ มาแต่แรงอะไรแต่เรื่องจากใจถ้าจะตัวก็ไปที่พัทยาคอนโด
เดินหน้าเลยครับเดินหน้าเลยครับเลิกเราเข้ากฎ8:30นะครับผม
ช่วยกันทำเวลาด้วยนะจ๊ะ เราจะเข้าบทกัน8:30
ครับผม อาจจะมีเอื้อนไทยนะเด้อ
ของเอาย้อนแล้วแต่สิเฮ็ดกันโลดเขาบ่อยากนินทาไปบาดใจ ให้สุขให้ฟังเอาคุณยามแต่เด้อทำไว้เด็กขึ้นตะวันน้ำกันเด็กไอแน่เด้อยามเธอมีเหตุคือทอดไอแน่เด้อ อยากเธอกอดกันกับเขา
กันและกับเขา
ให้คุณหอดแฟนเก่าที่เคยกอดเจ้ากอดแม่ เอิ้นไอแน่เด้ออยากเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา
สวรรค์น้ำเขา
เอิ้นซื้อไอเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเราบ้างเงินหนาหน้าตาบ่ล้อมันหลังเฮาหวังใจน้องมันแค่บางบางที่เงินเขากล้วยมันก็เล็กเว้ย เงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่ล้อมันหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราแต่สิกับสาวเป้าเขามาแต่ แรกที่หลังเขาเจอเปิดทางที่ข้างแต่แดงที่ข้างข้างเป็นสองใจเก็บเอาทางมันกันแรงกัน แต่ที่ให้เป็นเดียวดีไอ้ได้เป็นสวรรค์กันเด็กไอ้เนี่ยเด้อยังเธอมี
ไอ้เด้อ
อยากเธอกอดกันกับเขา
กอดกันกับเขา
แฟนเก่า ที่เคยกอดเจ้ากอดแล เอิ้นไอ้เด้อ อยากเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา
สวรรค์น้ำเขา
ไอ้เบาๆแน่เด้อยากเธอมีแห
คนเยอะมากครับพี่น้อง หลักร้อยครับ
ที่เคยกอดเจ้ากอดแล เอิ้นไอ้เด้อ อยากเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นไอ้เบาๆแน่เด้อยากเธอมีแห เธอบ้างกันนะแต่ว่าเรากำลังระวังใจเรามาแค่บ้างมันก็ไฟมันจะเล็กแหวง ไอ้ว่าแต่ว่าเรากำลังว่า เราแต่ที่ของเราบ้างเขามาแต่ แรกที่หลังเขาจะตามเราแต่ที่ฉันก็จะขอใจ แรงกัน แค่ที่มีให้เป็นสิ่งที่ยังไม่ได้เลยแต่ว่าก็ตามเลยเป็นอะไรเด้อ
ชาววัดลาดปลาเค้ามีแต่คนที่สวยครับพี่น้อง เดี๋ยวพา FC ไปชมบรรยากาศด้านหน้าต่อครับ วันนี้คนเยอะมากครับพี่น้อง หลักร้อยครับ เดี๋ยวไปสนุกด้านไกลในพระโบสถครับพี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับทีมงานรถแห่ดาวรุ่งสุวรรณภูมิครับพี่น้อง นี่คือว่าบรรยากาศงานบวชนาควัดลาดปลาเค้าครับพี่น้องคนเยอะมากครับ นางฟ้านางรำมีแต่คนที่สวยครับพี่น้อง ด้านหลังผมก็มีแต่คนที่สวยครับ
โอ้ยถ้ามันจะขนาดนี้นะ
โบสถ์วัดลาดปลาเค้าใหญ่มากครับ เจ้ามหา Channel ครับผม รถเกือบเข้าโบสถ์ไม่ได้ครับพี่น้อง พอดีเป๊ะเลยครับ พอดีเป๊ะเลยครับพี่น้อง เกือบเข้าโบสถ์ไม่ได้ครับรถแห่ เดี๋ยวเขาเจอภาพบรรยากาศตรงนี้สักครู่นะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านไหนต่อครับ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ
ว่าพี่นัน
คนเยอะมากครับพี่น้อง เดี๋ยวผมต้องไปดักด้านหน้าครับ โบสถ์วัดลาดปลาเค้าก็มีหลังคาครับพี่น้องไม่ร้อนครับ ภาพอาจจะมืดไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ อยู่ในที่อับแสง เพราะว่ามีหลังคาครับพี่น้องแสงไฟแสงแฟลชผมอาจจะไม่เพียงพอ ความสว่างไม่เพียงพอต้องขออภัยครับพี่น้องมาชมบรรยากาศกันต่อครับ ตอนนี้ก็ เข้ามาในพระอุโบสถเรียบร้อยแล้วครับ โบสถ์แน่นไปถนัดตาเลยครับพี่น้องคนเยอะมากครับ นางรำ entertain ดีครับ
เจ็บ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบเด็กลงไหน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 เราเพื่อนใจบอกไม่ใช่นะ เจ็บ เอว26อก35หน้าผากโตโต ฟังครั้งคุณก็คงดีช่วยก่อนช่วยก่อน รักนะจริงอย่าทิ้งนะ เจ็บ น่ารักไหมพี่ เชฟสเลนเดอร์โอ้โหเซ็กซี่ตาสูตาสีตาสูตาสีพี่ทอง ปัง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 เป็นละเป็นละนักรักและรักรอ รีบมาสู่ขอ เพราะเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบเด็กลงไหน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 เราไม่ได้บอกใจเธอนะ เจ็บ เอว26อก35 บางครั้งคุณก็คงดูดี รีบมาสู่ขอ ขอเพียงนั้นเดียวเท่านั้นละคุณ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงนั้นเดียวเท่านั้นละคุณ
ยังไงจ๊ะ
เสียงมา เสียง เสียง เสียง
ชอบไหมล่ะชอบไหมล่ะทำไปนี้ชอบไหม
ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยแต่พี่ชอบมาชอบมาชอบมา3 4 24 5ส่งรับสภาชอบมาชอบมาชอบมาถ้าชอบก็มาไม่ชอบก็มาไม่ต้องกลัวรักเรือละคงราคารักกันชอบกันไม่ต้องหวั่นเงินตังรักกันจริงนะจ๊ะกลัวจะไม่จริงกลัวจะหลอกหลอกฟรีไม่จริงนะว่านะอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยแต่พี่ชอบมาชอบมาชอบมา
ต้องการอะไรไหมครับตัวทอง
คนตาสวยแบบนี้ถามหน่อยแต่พี่ชอบมาชอบมาชอบมา
ต้องการได้ไหม
ผู้นำทีมงานของเราครับ
ขนาดไหนไม่ต้องพันยายรักเราไม่ต้องห่วง สวยเป็นเกินไม่เคยเป็นหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะอย่าหาว่าไม่จริงไม่ได้แต่งตัวไม่อ้อนที่ลูกมารักชอบไหมล่ะ รักไหมล่ะรักเธอ จะพา
ทุกเพศทุกวัยครับพี่น้องสนุกสนานครับ
ไม่ต้องบรรยายรักเราจะต้องหวัง จะเป็นหรือไม่เคยเป็นหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะอย่าหาว่าไม่ชอบมา
สวยสวยเลย
อย่างเงี้ยถามหน่อยเลยพี่ชอบมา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 
คนเยอะมากครับพี่น้องสนุกมากครับ เด็กเล็กเด็กน้อยก็สนุกมากครับพี่น้องวันนี้ ความมันไม่ปราณีใครครับ ขอมีความสุขในการรับชมทุกท่านนะครับ
เธอมากสวยเหลือเกินอยากให้พี่ เป็นโต ที่มีลูกนี้ เอาอะไรพี่ก็คงเหนื่อย โอ้ยอะไร ก็บอกว่า ก็ไอ้นาได้ไหมคนนี้
นักร้องต้องมาหลบบนนี้นะครับพี่น้องคนเยอะมากครับ
แน่นจัดอะไร
<laughs> ไปร้องดักด้านหน้านะครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศด้านบนเลยครับคนเยอะมากครับ
ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่จะ พี่ใน เสียว่าเอา โย หัวใจได้ก็รับรักพี่ได้ พี่ก็ขอสัญญาจะรักแก้วตาจนที่มา ให้เธอเป็นคนสุดท้ายให้มีลูกไม้ กับน้าคนดี อย่าดันรถฮะอย่าดันรถครับผม มีเวลาไม่เยอะนะครับผมอย่าดันรถนะฮะเดินหน้าเลยครับเดินหน้าเลยครับผมเดี๋ยวไม่ทันเลิกนะฮะขอความกรุณาด้วย พี่หลงรักเธอเข้าแล้วรักไม่ยอดใจ หัวใจพี่เรื่องนี้หยิบยอดให้เธอเป็นคนนึงรอ ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่ตอนนี้ ต้องฟังพี่ในร้องผิดเสียว่าเอา พี่หลงรักเธอเข้าแล้วรักไม่ยอดใจ หัวใจพี่ดวงนี้หยิบยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่ตอนนี้ พี่ในร้องผิดเสียว่าเอา ยายผมไปไหนนะยายอ่ะ ยายไปไหนนะยายอ่ะ ยายไปก่ ไม่รอแล้วนะ เรื่องไปฟังว่าเจอไม่ห่างแต่กับเต็มตาหล่อนนั้นนะอายุไม่เกินน้องหน้าตาหน้าตาเท่แต่มีเสน่ห์ที่เป็นกองแต่ของเดิมที่เคยครอบครองมาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมครับปล่อยให้น้องไปได้ไงกัน
เจ็บจังนะจ๊ะปีใจบอกเองก็ดูหัวกันเกินไปคงไม่แหลกตาตามไปละปันลูกบอกกันลายเด็กแม่ห้างมาเสน่ห์เจ็บกว่าตอนตามนักเรียนมอโอ้ยายนำหน้าเลยยาย
ไม่ห้างจะ จากสาวนักเรียนม
โอ้น้อไอคือต่อจอจังตามแม่ห่างคนงามกับเพชรเอ้ยใส่มีแฟนก็ตามมันธรรมดาไม่เกินแล้วมาทันทีไม่ได้แต่เคยก่อนยกรอว่าจะเป็นตาหาหายน้ำใจไว้กับพ่อที่เราเคยให้อยู่เคยไม่ห่างคนไทย ไปไปเจ็บ พูดคุยโอ้ตุยโตมาโตถอยน้อยไม่เย็นไม่แม่ห่างไม่น้อยตาเออเพราะว่าเกิดมาเพราะว่าบอลโอ้เลย
นิยมและพี่แสนนิยม
จากแม่รุ่นยามาตองลูกตาตกแม่ห่างจากสาวทางคงเลยเวลาก็เลยเดียวตาถึงที่มาที่มาตาว่ามีกัน เลย อำเภอโคกตาแม่ห่างทางที่นากับ ใจเลยโคกตานักที่เลยที่เราตา โอ้โห
พอแล้วยายเหนื่อยยัง
เฮ้ย อำเภออยู่รอโดนไงมาหลายคนแล้วก็ต่างตามันบ่ทางอย่างตา มาจังก็นอนในรองดีอย่างพวกที่มี ตามไปหา แม่แล้ว เฮีย แม่รุ่นยังมองหน้าตองผู้สาวตกแม่จะตาตาผมเป็นเวลาแม่แล้วตาเรื่องที่รักที่ปัญหาว่ามีปัญหาได้เลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายัง